เหตุการณ์ไหนในวันพีชที่ทำให้คุณเสียน้ำตาเป็นครั้งแรกสำหรับเหตุการณ์ที่ทำให้เสียน้ำตาเป็นครั้งแรกของผมนั้นก็คือเหตุการณ์การตายของโปรโตกัส DS ครั้งแรกที่ดูเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้ดูในอนิเมะแบบปกติ แต่ดันไปเจอเป็นคลิปที่ตัดมาใน YouTube ซึ่งมันเป็นคลิปที่ตัดรวมฉากในเหตุการณ์มารีนฟอร์ดให้ดูกันแบบเร็วๆไอเราก็นั่งดูไปดูทั้งที่ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำเพราะว่าดูข้ามมาไกลมากจนไปเจอกับเอสเราก็อ๋อเรารู้จักไอคนนี้นะไอนี่มันพี่ลูฟี่นี่หว่าแล้วเราก็เริ่มทำความใจว่าอ๋อมันโดนจับมานะกำลังจะโดนประหารแล้วลูฟี่ก็บุกเข้ามาช่วยก็ดูดูดูไปแล้วก็เฮ้ยมันกำลังจะช่วยได้เลยนะแล้วก็อ้าวตายเลยเหรอจะรอดอยู่แล้วนะแล้วยิ่งเห็นลูฟี่ช็อกจนเครื่องค้างผมนี่น้ำตาคลอเลยเพราะอินว่าแบบไม่ต้องเศร้าขนาดไหนวะถึงได้ค้างไปแบบนี้เลยพอได้รู้ว่าตัวละครในเหตุการณ์นั้นเขาพูดอะไรกันบ้างมันยิ่งเรียกน้ำตาของเราเข้าไปอีก
มีเรื่องน่าเสียใจอยู่อย่างหนึ่งคือการที่ฉันจะไม่ได้เห็นตอนที่ฝันของนายเป็นจริง ถึงฉันจะเป็นคนใช้ไม่ได้ พวกนายก็ยังมอบความรักให้ขอบใจนะ
และสำหรับเพื่อนๆล่ะเหตุการณ์ไหนในวันพีชที่ทำให้คุณเสียน้ำตาเป็นครั้งแรก